ในส่วนของหุ้น iTel Corporation นะครับหรือว่า ITC
ครับ
ก็เตรียมจะเข้ามาทำการซื้อขาย
อือฮึ
ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเร็วๆนี้
ครับ เร็วๆนี้นะครับก็
กำหนดวันหรือยังเนี่ย
ยังไม่กำหนดฮะแต่คาดว่าจะภายในเดือนธันวาคมนี้นั่นเองนะครับ
ราคา IPO ตอนนี้ยังเป็นกรอบอยู่ถูกไหม
ครับยังเป็นกรอบอยู่ที่ 30-32 บาทสำหรับราคา IPO นะครับ
เดี๋ยวจะมีรายละเอียดที่น่าสนใจอย่างไรนะครับจุดเด่นจุดแข็ง
ครับ
ของ iTel
อือหือ
มันจะแตกต่างจากผู้ประกอบธุรกิจอาหารสัตว์รายอื่นอย่างไร
ครับ
และมันจะเป็นธุรกิจต้องบอกว่าในร่มธงของ TU
อืม
ที่สามารถสร้างอัตรากำไรหรือว่า Margin
ครับ
ได้ดีกว่า
อือฮึ
บริษัทแม่
อ่าใช่
เช่นไรนะฮะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณสมภพกีระสุนทรพงศ์กรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชนในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินและผู้จัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้น
อ่านะครับ
iTel Corporation หรือว่า ITC นะครับสวัสดีครับคุณสมภพครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณสมภพครับเอาเป็นโครงสร้างทางธุรกิจให้เห็นเป็นรูปธรรมก่อนละกันสำหรับตัวของ iTel แล้วก็สัดส่วนรายได้ปัจจุบันเป็นเช่นไร
ครับiTel นะครับเป็นผู้ นะครับ ผลิตนะครับรับจ้างผลิตอาหาร สัตว์เลี้ยงนะครับที่เราเรียกว่า Pet Food
อือฮึครับ
นะครับซึ่งสัตว์เลี้ยงที่เราพูดถึงนะครับก็คือมีทั้ง อาหารสุนัขอาหารแมวนะครับ
อืมครับ
ซึ่งในส่วนใหญ่เนี่ยนะครับของ iTel เองเนี่ยจะผลิตอาหารแมวเป็นหลักนะครับมากกว่า 80% นี่คือเป็นอาหารแมวนะครับส่วนที่เหลือเป็นอาหารสุนัขนะครับ
ครับ
iTel ผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวเราไม่มีอาหารของคนนะครับที่เราเรียก
อืม
human food ไม่มีเพราะฉะนั้น
อืมครับ
iTel คือบริษัทที่ผลิตอาหารนะครับสัตว์เลี้ยงคือ pet food 100% ครับอันนี้คือโครงสร้างของธุรกิจของบริษัท
อืมอืมนะครับ
การผลิตอาหารสัตว์ตรงนี้นี่มันมีทั้งในลักษณะที่เป็น own brand แล้วก็เป็น OEM ด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ ของบริษัทเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าเกือบทั้งหมดนะครับ
อือฮึ
98% นะครับเป็น OEM คือผลิตให้กับผู้ที่มาจ้างเราผลิตให้นะครับ
ครับ
ส่วนที่เหลือนะครับประมาณสัก 2% เล็กน้อยนะครับเป็นผลิตในเรื่องของ
อือฮึ
own brand หรือแบรนด์ตัวเองซึ่งจริงๆแล้ว policy ของบริษัทเนี่ยชัดเจนนะครับว่า
ครับ
เราเนี่ย เน้นไปในเรื่องของการ ทำ OEM มากกว่าที่จะมาทำแบรนด์ตัวเองนะครับสาเหตุก็คือว่า
ครับ
ในเรื่องของแบรนด์ของตัวเองเนี่ยบริษัทเนี่ยจะใช้เป็นลักษณะเป็นแพลตฟอร์มที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยนะครับ ที่เขาอาจอยากจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอยากจะออกตัว Product ใหม่ๆแต่ไม่แน่ใจว่า Product เหล่านี้ออกไปแล้วเนี่ยมันจะปังหรือเปล่า
อืม
แล้วลูกค้าบริษัทเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบรนด์อาหารสัตว์เลี้ยงระดับโลกทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความแน่ใจเขาก็อาจจะมาขอนะครับ ใช้แบรนด์ของ iTel ไปก่อนตอนที่
อืม
launch product ใหม่ๆ
อ
เมื่อแน่ใจแล้วเขาอาจจะ switch กลับไปเป็นแบรนด์ของเขาอันนี้จริงๆแล้วเป็น
ืม
policy นะครับและเป็นแพลตฟอร์มที่บริษัทตั้งใจไว้แบบนี้ครับ
อืมก็ดูแล้วถ้าโมเดลเนี้ยที่ไปเน้น OEM ที่เห็นชัดเจนเลยก็อาจจะไปประหยัดต้นทุนเรื่องการตลาดในลักษณะนั้นด้วย
ถูกต้องครับเพราะว่าการทำแบรนด์ตัวเองไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแล้วก็ถ้าจะทำนะฮะต้องบอกว่าต้องทำให้ดีแล้วก็ทำให้เป็นแบรนด์ที่โลกไม่ลืมแล้ว
อืม
อืม
ครับ
มันใช้เงินในค่าการตลาดสูงมาก
ครับ
นะครับถ้าไม่ประสบความสำเร็จก็เหมือนว่าเรา burn หรือเผาเงินนะครับในเรื่องของค่าการตลาดเรื่องของ Marketing ทิ้งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย iTel เองไม่ได้มีความจำเป็นแล้วก็นโยบายชัดเจนว่าเราไม่ได้ทำแข่งกับลูกค้าเรา
อืม
นะครับเราใช้แบรนด์ของเราเนี่ยเพื่อให้ลูกค้าต่อยอดใน Product ใหม่ๆเพื่อให้เขาเนี่ยได้ทดลองสิ่งใหม่ๆแล้วเมื่อสิ่งเหล่านั้นประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับก็อาจจะเอาสินค้าเหล่านี้ค่อยเข้าไปใส่ในแบรนด์ของเขานะครับ
อืมแบรนด์คนอื่นนี่ก็ที่จะมีทั้งแบรนด์ไทยแบรนด์นอกนี่เป็นลูกค้าของ iTel ทั้งหมดเลยถูกต้องไหมฮะ
ถูกครับต้องเรียนนะครับว่าส่วนใหญ่ของเราเนี่ยส่งออกเนี่ยนะครับมาก 90% และที่เราส่งออกไปนะครับก็ส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วโลก
อืม
40 ประเทศทั่วโลกนะครับซึ่งส่วนใหญ่ตลาดอยู่สหรัฐอเมริกา
อืม
ลูกค้าของบริษัทเนี่ยเป็นแบรนด์อาหารสัตว์เลี้ยงระดับโลกทั้งสิ้น
อืม
นะครับ เกือบพูดง่ายๆว่า 5 อันดับแรกนะฮะที่เป็นแบรนด์อาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับ เกือบทั้งหมดเนี่ยผมเข้าใจว่า 4 แบรนด์เนี่ยเป็นลูกค้านะครับ
อืม
อืม
ของ iTel นะครับอันนี้ต้องบอกเลยนะครับที่เอ่ยชื่อได้ที่เขาให้ consent ที่เอ่ยนามได้ก็จะมี Mars Pet Food นะครับเราอาจจะได้ยิน Mars นึกถึงช็อกโกแลต
อืม
นะฮะคือบริษัทเดียวกันนะครับแต่เขาทำ
อืม
Pet Food ด้วยนะครับ
อ๋
โอ้โฮ
อีกบริษัทหนึ่ง
อ
ครับ
Smucker นะครับ Smucker นี่เรานึกถึง
อื ม
Smucker เรานึกถึงอะไรครับเรานึกถึงแยมอะฮะ
อืมใช่
นะครับแต่อันนี้ก็เป็น Pet Food รายใหญ่ของโลกที่เป็นลูกค้าของบริษัทเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
ครับครับอืมครับแหม่จุดที่น่าสนใจผมดูแล้วจากตัวเลขของผลการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมาดูแล้วการเติบโตน่าสนใจเพราะดูจากเอาง่ายๆคือเทียบจากปี64กับงวด9เดือนของปีนี้เนี่ยมันเติบโตขึ้นมาคือ9เดือนของปีนี้มากกว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำไปเนี่ยตรงนี้
โอเค
มันมีแสดงว่าการขยายตัวของธุรกิจประเภทอาหารสัตว์เลี้ยงตรงนี้มันเติบโตมายังไงครับ
จริงๆเนี่ยต้องเรียนนะครับว่าการเติบโตอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันเติบโตมาเนี่ยไม่ใช่เพิ่งมาโตในช่วงโควิด
ครับ อือฮึ
นะครับก่อนหน้าเนี่ยนะฮะมันเติบโตมาโดยตลอด 10-15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
เทรนด์ของการเลี้ยงสัตว์นะครับมันเป็น megatrend ของโลกไปแล้ว
อืม
นะครับ
ครับ
ผู้คนเนี่ยนะครับสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับไม่ว่าสังคมที่อยู่ในเมืองสังคมที่คนแต่งงานแล้วไม่มีลูกหรือคนเป็นโสด
อืม ครับ
นะครับหรือแม้แต่ครอบครัวเองที่มีลูกนะครับก็จะมี เรื่องของการที่เรียกว่าอยากจะมีสัตว์เลี้ยงอยากจะมีความผูกพัน
ครับ
นะครับเพื่อที่จะ ทำให้นะครับ ในแง่ของ การที่เราอยู่ในสังคมแบบนี้เนี่ยเรามีเพื่อนซึ่งวันนี้เทรนด์เหล่านี้เนี่ยเราเรียกว่า
ครับ
pet humanization นะครับเราดูแลสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยเหมือนคนคนหนึ่งเหมือนสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวนะครับเราถึงมีคำว่าเราเรียกว่าน้องหมาน้องแมวนะครับ
อืมอืม อืม
อืม
ครับ
ที่เห็นครับแล้วก็เราดูในประเทศไทยเองนะครับ เราจะเห็นร้าน pet shop มากมายเกิดขึ้นนะครับเราใกล้ตัวก่อนแล้วกัน
อืม ครับ
นะครับเราจะเห็นร้าน pet shop ต่างๆนานาเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นนะครับเราจะเห็นสปาน้องหมาน้องแมวมีจำนวนเยอะมากขึ้น
ครับ อืม
โรงพยาบาลสัตว์มีมากขึ้น
อืม
ห้างสรรพสินค้าอนุญาตให้น้องหมาน้องแมวเนี่ยไปเดินไป socialize มีสังคมนะต้อนรับนะครับ พูดง่ายๆว่า
อืม
สัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยนะครับ
ครับ
มันเกิดขึ้นในต่างประเทศนะครับทั่วโลกอันนี้มันทำให้ มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับและเฉพาะในช่วงโควิดนะครับก็คนอยู่บ้านก็มีการนะครับหาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงเป็นเพื่อนนะครับสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ปัจจัยที่สนับสนุนการเติบโตในช่วงที่ผ่านมาทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
อืมอืม
อืมทีนี้เอาในเชิงของความสามารถในการทำกำไรครับคุณสมภพดูจากอัตรากำไรนี่ก็ถือว่าโดดเด่นแล้วนะครับมันมีความเชื่อมโยงกับ
ครับ
สายธุรกิจเดิมของแม่ก็คือ TU เนี่ยอย่างไรแล้วมันสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มต่อมาที่ตัวของ ITC เนี่ยได้เช่นไร
ครับต้องเรียนนะครับว่าiTel อยู่ใน กลุ่มนะครับเป็นบริษัทในกลุ่มของไทยยูเนียนกรุ๊ปนะครับซึ่งไทยยูเนียนกรุ๊ปเนี่ยนะครับ
อืม
ก็เป็นบริษัทผู้ผลิตนะครับอาหารที่นำวัตถุดิบก็คือทูน่าเนี่ยมาใช้นะครับซึ่งเข้าใจว่าต้องบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแล้วนะครับส่วนที่เชื่อมโยงก็คือว่าวัตถุดิบนะครับที่iTel
อืมฮึ
ใช้เนี่ยนะครับแน่นอนครับนอกจากพวกไก่นะครับพวกเนื้อแกะแล้วส่วนใหญ่นะครับก็ยังเป็นทูน่า base หรือเป็น sea base อยู่นะครับเพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราใช้นะครับ ฐานนะครับข้อได้เปรียบตรงนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของการที่เราเนี่ยนะครับ ใช้นะครับที่เป็นบริษัทที่อยู่ในกลุ่มของไทยยูเนียนกรุ๊ปเนี่ยในการที่ทำให้เราได้เปรียบในเรื่องของการสั่งซื้อนะครับคำสั่งซื้อของต้นทุนที่เป็นทูน่าเนี่ยนะครับโดยเราเนี่ยนะครับส่งคำสั่งเนี่ยทางทูน่าทางไทยยูเนียนกรุ๊ปเองก็จะรวบรวมคำสั่งจากบริษัทในเครือต่างๆว่าใครจะใช้ทูน่ามากน้อยแค่ไหนในแต่ละล็อตแต่ละงวดเนี่ยนะครับแล้วก็เอาไป Negotiate กับ Supplier นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับนะครับประโยชน์ตรงนั้นด้วยนะครับซึ่งเราเป็นการสั่งซื้อตรงไปที่ Supplier นะครับ
ครับ
เราไม่ได้ซื้อผ่านไทยยูเนียนนะครับแต่ว่าไทยยูเนียนเนี่ยเป็นคนรวบรวมเป็นคนจัดการในเรื่องนี้ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยนะครับได้ต้นทุนที่แข่งขันนะฮะได้แล้วก็ต้นทุนที่ต่ำกว่าคู่แข่งนะครับ
อืม
เนื่องจากว่าทางไทยยูเนียนกรุ๊ปเนี่ยใช้ทูน่าเนี่ยเยอะมากต้องบอกอย่างที่เรียนนะเป็นเบอร์ต้นๆหรือเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ
อืมนะครับเอ๊ะนอกเหนือจากในเรื่องของต้นทุนแล้วเนี่ยด้วยความที่ TU เองก็เป็นบริษัทที่เอาง่ายๆคือ worldwide ระดับโลกไปแล้วเนี่ยมันช่วยสร้างในแง่ของมูลค่าเพิ่มในเชิงของการตลาดสำหรับตัวของอาหารสัตว์ตรงนี้อาหารสัตว์เลี้ยงตัวนี้ยังไงบ้างไหมครับ
แน่นอนครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยอย่าลืมว่าเราก็เป็นบริษัทในเครือไทยยูเนียนนะครับ
ครับ
อันที่หนึ่งบริษัทเนี่ยเราไม่ได้ทำแบรนด์แต่ว่าการที่เราเป็นหนึ่งในกลุ่มบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยได้รับความเชื่อมั่นนะครับจากลูกค้าซึ่งเป็นแบรนด์อาหารระดับโลกนะครับเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยยูเนียนกรุ๊ปเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัทที่เป็น
อืม
global นะเป็น global firm
อืมครับ
นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเราแน่นอนครับเราได้รับความเชื่อมั่นนะครับได้ประโยชน์นะครับจากการที่เราเป็นบริษัทในกลุ่มนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของ R&D หรือในเรื่องที่มันมีความ เกี่ยวข้องหรือแม้แต่โปรแกรมนะครับเรื่องของ ESG ต่างๆนะครับ ทาง ITC เองก็นำโปรแกรม ESG นะครับของ Thai Union Group เนี่ยมา apply ใช้นะครับซึ่งทั้งกลุ่มเนี่ยจะต้องใช้ในเรื่องพวกนี้นะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้เราเป็นจุดแข็งจุดหนึ่งนะครับเพราะการค้าขายต่างประเทศในเรื่อง ESG เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับในยุคปัจจุบันนี้ไม่มีคุณค้าขายกับต่างประเทศไม่ได้นะครับ
อืม ครับโอเคคุณสมภพทีนี้เดี๋ยวมาดูในแง่ของรายละเอียด
อืมอืมครับ
IPO บ้างเอาเป็นว่ากรอบราคาตอนนี้คือ 30 ถึง 32 นี่ยังไม่ได้เคาะถูกไหมฮะว่าจะเอาราคา final ที่เท่าไหร่
ยังครับยังครับ
และกระแสตอบรับจากพวกบรรดานักลงทุนสถาบัน Cornerstone เป็นยังไงครับช่วงที่ผ่านมา
บอกเราได้รับผลตอบรับจากนักลงทุนสถาบันที่เราไปทำ Cornerstone นะครับ ได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับ
อืม
อืม
วันนี้เนี่ย นักทุนสถาบันที่ตอบรับเข้าร่วมนะครับ Cornerstone เนี่ยที่เป็นสถาบันในประเทศเนี่ยนะฮะตอบรับเข้าร่วมเนี่ยจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย176 ล้านหุ้นนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ในสถาบันในต่างประเทศเนี่ยอีกประมาณ158ล้านหุ้นนะครับ
อืมอืม
ครับ
รวมแล้วเนี่ย334ล้านหุ้นเนี่ยเราได้รับการตอบรับนะครับจากนักลงทุนที่ตอบรับเข้าร่วมการเป็น Cornerstone Investor
อ่า
นะครับพูดง่ายๆว่า จำนวน334ล้านหุ้นเนี่ยก็
ครับ
คิดเป็นประมาณสัก 51% ของ จำนวนหุ้นทั้งหมดนะครับที่เราเสนอขายในครั้งนี้คือ660ล้านหุ้น
อืมครับ
อืม
อันนี้เป็น process Cornerstone ใน process ปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการทำ book building
ครับ
สำหรับนักลงทุนของสถาบันทั้งในและต่างประเทศ
อืม
นะครับที่ อาจจะไม่ได้เข้า Cornerstone ด้วยเหตุผลในเรื่องของ internal policy เขา
อืมครับ
นะครับต่างๆเนี่ยนี่เราก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ
อืม
ส่วนในส่วนของรายย่อยเองนะครับ เราวันนี้เมื่อวานนี้เราเพิ่งปิดโรดโชว์นะครับของนักทุนทั่วไปประชาชนทั่วไปเนี่ยที่เชียงใหม่นะครับ ก่อนหน้าเนี่ยเราไปขอนแก่นแล้วก็ไปหาดใหญ่ซึ่งเราได้รับความสนใจมากๆนะครับจากนักลงทุนทั้ง3จังหวัดที่เราไปนะครับแล้วก็ก่อนที่เราไปขอนแก่นเราเริ่มต้นที่กรุงเทพซึ่ง
ครับ
ก็มีคนเข้ามารับฟังซึ่งเราจัดที่
อือฮึ
โรงแรมพูแมนนะครับที่ซอยรางน้ำ
อือฮึ
นะครับซึ่งนี้เราก็จัดเป็นอีเวนต์ใหญ่นะครับซึ่งก็มีคนเข้ามาร่วมเนี่ยนะครับจำนวนประมาณสัก300คนนะก็เรียกว่าเต็มห้องนะครับเราได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับทั้งนัก
ครับ อืม
อืม
ลงทุนรายย่อยนักลงทุนทั่วไปรวมถึงนักลงทุนสถาบันครับ
อืมครับ
โอเคดูเอาแค่ Cornerstone นี่ก็ถือว่ามาเต็มทั้งจำนวนตามโควต้าที่เราจัดสรรเอาไว้ถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับอันนี้เปิดเผยอยู่ใน filing นะครับนักลงทุนที่
อืมอืม
อืม
สนใจอยากจะเห็น
ครับ
ไม่
จำนวนอยากเห็นชื่อท่านก็ไปเปิดใน
โอเค
filing ได้นะครับ
เข้าใจเพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นตัวบ่งชี้ว่าราคาก็อาจจะไปกรอบด้านบนแหละเพราะว่าความต้องการมันสูง
ครับ
ประมาณนั้นหรือเปล่า ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเคโอเค
ยังไม่ได้กำหนดนะครับรออีก3วันนะครับ
ได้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 โอเคโอ
สามารถครับครับ
ครับ
เคที
ครับ
นี้ต้องบอกว่านักลงทุนในปัจจุบันนี้ครับคุณสมภพอาจจะ ให้น้ำหนักหรือว่าโฟกัสไปที่เรื่องของเงื่อนไขการขายหุ้นของผู้ถือหุ้นเดิมด้วยฉะนั้นขออนุญาตเรียนถามแล้วกันมันมีการจัดสรรหุ้นของผู้ถือหุ้นเดิมบางส่วนไหมว่าติด
ครับ
silent period ไม่ติด silent period อย่างไร
ต้องเรียนครับว่าโครงสร้างหุ้นของ iTel หรือ ITC ก่อนเข้า
ครับ
ตลาดเนี่ยนะครับมันถือโดย ไทยยูเนียนกรุ๊ปเนี่ยนะฮะเกือบ 100% นะครับคือ
อืม
ครับ
99% นะฮะ
อือฮึ
อีกส่วนที่เหลือเศษๆเนี่ยเป็นผู้ถือรายย่อยที่ติดมาตั้งแต่สมัยเกือบ30ปีที่แล้วซึ่ง iTel เนี่ยนะฮะคือชื่อเดิมคือสงขลาแคนนิ่งเดิม
อือฮึ
นะ
อ่า
ครับ
ครับซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นแบบเศษรายย่อยนะครับก่อนที่จะ
อือฮึครับ
delist ออกมานะครับนั่นคือประมาณสัก30ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
อือฮึ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเกณฑ์ตลาดเนี่ยนะครับการติด silent period นะครับส่วนแรกเลยตามเกณฑ์ตลาดแน่นอนครับว่า 55% ของทุนจดทะเบียนเรียกชำระแล้วเนี่ยคือ
อือฮึ
3,000 ล้านหุ้นเนี่ยอันนี้ต้องติด silent ตามเกณฑ์แน่นอนนะครับ
ครับ
สำหรับในส่วนที่ไม่ติดเนี่ยมันก็เป็นส่วนที่ถือโดยไทยยูเนียนกรุ๊ปนะครับซึ่งทางไทยยูเนียนกรุ๊ปเองเท่าที่ในฐานะที่ปรึกษาการเงินและผมได้มีการคุยกับทางผู้บริหารนะครับ
อือฮึ ครับ
ของไทยยูเนียนกรุ๊ปเองเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้มีความประสงค์นะครับที่จะนำหุ้นของ iTel เนี่ยมาขายนะครับเขาต้องการที่จะถืออยู่เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันคือ
อืม
flagship มันคือ cream of the cream ของธุรกิจของทางไทยยูเนียนกรุ๊ปนะครับที่เขา spin ออกมานะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเราดูจำนวนเนี่ยนะครับ 660 ล้านหุ้นที่เราขายเนี่ย600
ครับ
ล้านหุ้นเนี่ยเป็นหุ้นสามัญเพิ่มทุนนะครับอีก60 ล้านหุ้นเนี่ยเป็นหุ้นที่เสนอขายโดยไทยยูเนียนนะครับซึ่งเขาขายแค่นี้แหละครับ
อือฮึอืม
อืม
ที่ขายนะครับ
ครับ
ที่เราออกมาก็มีแค่ตรงนั้นเท่านั้นเองครับ
อืม
อืม
คุณสมภพเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งคือไปดูใน filing เทียบเคียงกับหุ้น
ครับ
IPO ไซส์ใหญ่ที่เข้ามาก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของการเพิ่มทุนก่อน IPO และอาจจะมีการกู้เงินมาจ่ายปันผลอะไรต่างๆ ทีนี้ของเราเนี่ยเห็นมีเรื่องของการเพิ่มทุนด้วยเดี๋ยวรบกวนคุณสมภพอธิบายให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นแนวทางปฏิบัติตามปกติอย่างไร แล้วก็การเพิ่มทุนเนี้ยมันจะมีผลอย่างไรหรือเปล่าหรือไม่มีต่อการเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ครับ
ครับ ดีมากเลยครับสำหรับคำถามนี้ผมได้รับนะคำถามเหล่านี้เยอะมากนะครับอยากจะให้นักลงทุนทุกท่านเข้าใจนะครับการเพิ่มทุนถ้าเป็นการเพิ่มทุนในลักษณะที่เป็น right offering
อืม
นะให้กับผู้ถือหุ้นเดิม
ครับ
นะครับไม่ได้เป็นการทำ PP หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับต้องเรียนว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างทางการเงิน
อืม
การปรับนะครับ capital base ให้มันมีความเหมาะสม
อืม
นะครับกับการเติบโตกับการขยายตัวของบริษัทในอนาคตไม่ได้มีผลกระทบกับมูลค่าของบริษัทหรือคนที่เข้ามาในแง่ของการซื้อหรือจองหุ้น IPO เลย
อือฮึ
ยกตัวอย่างนะครับมูลค่าบริษัทเนี่ยเวลาเรากำหนดเนี่ยนะครับเราใช้ earnings เป็นตัวกำหนดนะครับคูณด้วย multiples นะฮะคือ
อืม
PE ว่ากี่เท่า
อืม
เพราะฉะนั้นการเพิ่มทุน
ครับ
นะครับหรือไม่เพิ่มทุนเนี่ยนะครับมันหมายความว่ามูลค่าบริษัทเนี่ยถ้าอย่างเช่นเรามีอยู่100หุ้น
อือฮึ
นะครับก่อนเพิ่มทุนเนี่ยมูลค่าบริษัทนะครับมันจะเท่าเดิมเพราะว่ามันต้องถามว่าตัว E คุณเท่าไหร่
อืม
อืม
นะครับ แล้วก็เอา multiples คูณเข้าไปแต่ถ้าเราเพิ่มทุนจาก100เป็น10นะครับ
ครับ
เหมือนเดิมครับ EPS มันจะถูก dilute คูณด้วย multiples นะครับ
อือฮึ
ราคามันก็จะถูก dilute ลงแต่มูลค่าบริษัท market cap เท่าเดิมเพราะฉะนั้นการปรับโครงสร้างก่อนที่จะเข้าตลาดเป็นเรื่องปกติที่ทำนะ
อืม
อืม
ครับแล้ว FA เอง
ครับ
นะครับก็จะเป็นคนนะครับ recommend ว่าจะควรจะต้องเพิ่มทุนเท่าไหร่ถึงเหมาะสมนะครับเพื่อจะทำให้บริษัทเนี่ยมี
อือฮึ
capital base หรือฐานนะฮะ ไอตัวทุนของหุ้นทุนเรียกชำระแล้วจำนวนหุ้นที่ดีที่เมื่อหุ้นเนี่ยเข้าไปซื้อขายในตลาดทรัพย์แล้วเนี่ยมันมีสภาพคล่องเพียงพอนะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นเนี่ยในเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ประเด็นว่าพอเพิ่มทุนแล้วมีหุ้นจำนวนต่ำเพิ่มกันในราคาพาบาทแล้วทำให้ผู้ถือหุ้นเดิมได้เปรียบไม่ใช่นะครับ
อือฮึ
ถ้าเขาไม่เพิ่มทุนจาก100เป็นพันท่านอาจจะมี IPO อยู่แค่20หุ้นอย่างเงี้ยหรือ 25หุ้น
อืม อืม
อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ครับเป็นสาเหตุแต่เมื่อเพิ่มทุนแล้วแน่นอนครับจากหุ้นที่เคยอยู่ let's say 10 บาทมันอาจจะเหลือแค่นะครับ5บาท3บาทนะครับเพราะว่าพูดง่ายๆเค้กก้อนเดิมแต่จำนวนชิ้น
อือฮึ อือฮึ
จากที่เคยมี10เราซอยเป็น100เค้กก็ยังก้อนนั้นแหละครับแต่เค้กเนี่ยชิ้นเล็กลงหรือราคาต่อหุ้นน้อยลงไม่ได้กระทบ
อือฮึ อืม อืม
อืม
มูลค่าหุ้นตัวที่จะกระทบมูลค่าหุ้นหลักๆมีอยู่ตัวเดียวครับท่านดู earning ครับ
ครับ
นะฮะ
อืม
EPS นะครับตัวนี้แหละครับ EPS สูงนะครับคูณด้วย multiple เท่าไหร่ก็แล้วแต่ ราคาหุ้นมันก็จะดูสูงตามนะครับถ้า EPS ต่ำ
อือฮึ
ราคาหุ้นก็จะต่ำลงมานะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับอยากจะเรียนนักลงทุนชี้แจงนักลงทุนให้มีความเข้าใจนะครับ
อือฮึ อืมครับครับแหมเอ๊ะมันมีอีกช็อตหนึ่งคือเม็ดเงินที่ระดมทุนในครั้งนี้ก็เกือบ20,000
อืม
ล้านเนี่ยฮะมันมีก้อนหนึ่งที่ระบุไว้ใน filing เหมือนกันว่าชำระคืนเงินกู้ยืมประมาณสัก 7,000 ถึง
ครับ
8,000 ล้านบาทตรงนี้เนี่ยหลายคนก็จินตนาการไปถึงหุ้นก่อนหน้านี้
ครับ
เรื่องของเอ๊ะไอ้7,000 ล้านหุ้นเนี่ยไอ้7-8,000 ล้านบาทตรงนี้ไปใช้หนี้อะไรเป็นหนี้ที่ กะมาจ่ายปันผลก่อนนั้นนี้หรือเปล่า คุณสมภพมองไงฮะ
ครับ ครับเรียนอธิบายครับว่าไอ้เงิน 7-8 พันล้านที่เราใช้คือเงินกู้ยืมสถาบันเนี่ยนะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งครับก็คือเป็น working cap นะครับใช้ในเรื่องการปรับโครงสร้างนะครับแน่นอนครับมีการ
อืม อืม ครับ
จ่ายเงินปันผลก่อนที่ ในช่วงระหว่างที่เราดำเนินการถามว่า ตัวคนผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับของ iTel คือใครก็คือไทยยูเนียนกรุ๊ป
ครับ
อืม
อืม
ไทยยูเนียนกรุ๊ปมีผู้ถือหุ้นเป็นใครก็คือเป็นผู้ถือหุ้นทั่วๆไปมหาชน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินที่ ทำมาหาได้นะครับในอดีต
อืม
ของ iTel นะครับที่มีอยู่ไม่ว่าจะรูปของเงินปันผลหรือเงินกำไรสะสมเหล่านี้เนี่ยนะครับมันก็ควรจะถูกนะครับจ่ายเงินปันผลกลับไปที่ไทยยูเนียนกรุ๊ปเพื่อให้ไทยยูเนียนกรุ๊ปเนี่ยนะครับเขาได้นะครับมีกระแสเงินสดมีเงินในอนาคตที่เขาอาจจะจ่ายเงินปันผลกลับไปที่ผู้ถือหุ้นของไทยยูเนียนกรุ๊ปเพื่อที่จะให้มันมีความแฟร์
อืม อืม
นะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่า
อืม
ไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นการปรับโครงสร้างของทางกลุ่มนะครับลองนึกภาพดูว่าถ้าเราไม่
ครับ
spin ออกมานะครับ
อืม
หรือเอามาทำ IPO เงินมันก็คงจะอยู่ใน ITC อยู่ใน ITC คนที่เป็นเจ้าของ 100% ก็คือไทยยูเนียน
อืม
นะครับแต่เมื่อวันนี้
ครับ
ITC เนี่ยถูกนำมากระจายหุ้นนะครับส่วนหนึ่งให้กับประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทาง iTel ทำมาหาได้ซึ่งมันเป็นของ TU เดิมซึ่งเป็นของผู้ถือหุ้น TU
อืมครับ
นะครับ ก็ควรจะต้องนะฮะมีการที่จะจ่ายเงินปันผลกลับไปให้กับทางกลุ่มเขานะครับ
อืมโอเคแต่นี้เขาเข้าใจในหลักการตรงนี้แสดงว่าเรามีการจ่ายเงินปันผลที่เป็นการจ่ายจากกำไรสะสมมาก่อนหน้านี้ถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
แล้วมีการกู้เงินเพื่อมาชดเชยไอ้กำไรสะสมที่มันหดหายลงไปด้วยหรือเปล่า
คือการที่จ่ายเงินปันผลก็คือในส่วนหนึ่ง working cap ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเราใช้เป็น working cap ในเรื่องการทำธุรกิจอีกส่วนหนึ่งแน่นอนครับ
ครับ อืม
ไอการจ่ายเงินปันผลอันนี้ก็มาจากในเรื่องของการที่เราใช้ไอตัว short term ของสถาบันการเงินนะครับ
อืมโอเคแค่คำถามเดียวว่าไอ้แบบนี้คือการกำหนดราคา
อืมอืม
IPO หรือว่ากรอบณขณะนี้ครับคุณสมภพ
ครับ
มันจะต้องคำนวณจาก retain earning หรือว่ากำไรสะสมที่มันยังอยู่ในระดับที่สูง กว่าความเป็นจริงหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวครับอย่างที่เรียนนะครับการกำหนดราคา IPO เราใช้การกำหนดราคาอันที่1นะฮะเราสำรวจความต้องการ ของนักทุนสถาบันอันที่2แน่นอนครับที่เวลาเราดูว่าราคาหุ้นนะครับมี valuation อย่างไรเนี่ยโดยทั่วไปอย่างที่เรารู้เราดูจาก earnings แล้วคนที่ multiple ก็คือดู PE นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย
อืม
asset บริษัทต่างๆในตลาดไม่ว่าคุณจะมีกี่แสนล้านนะฮะคุณมีที่ดินอีกกี่แปลง เราไม่ได้เอามูลค่าที่ดินมาคำนวณนะเพราะอันนั้นคือเราใช้วิธีที่เราเรียกว่า book หรือ adjusted book value มูลค่าตามบัญชีถ้าเราจะมองสินทรัพย์ของบริษัทแต่นี่เรานะครับประเมินมูลค่าของบริษัทจากนะครับตัว earning นะครับว่า ใครมี earning เท่าไหร่แล้วก็คืนด้วย multiples หรือ PE multiples เข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ
อ่า
book value มูลค่าตามบัญชีแล้วไม่ได้ ถูกนำมาคำนึงหรือถูกมาคำนวณในเรื่องการกำหนดราคา
อืม
IPO ไม่ว่าจะเป็นราคา IPO หรือเป็นราคาในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ครับ
ลองนึกภาพถึงบริษัทหนึ่งบริษัทเนี่ยไปซื้อที่ดินมาสัก 50,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับถ้าเราบอกเราใช้ PE แต่เขากำไรแค่100 ล้าน
อืม
ทรัพย์สินนั้นไม่ได้มีความหมายเว้นแต่ว่าบอกเฮ้ยเขาต้องการที่จะประเมินโดยใช้
อ่า
NAV Net Asset Value อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นกลายเป็นบริษัทที่จะขายสินทรัพย์แต่เราขายที่
อืม อืม
earning ครับ
อันนี้เป็น earning approach ว่าง่ายๆ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่าโอเคคุณสมภพทิ้งท้ายแล้วครับพูดถึง
ครับ
earning approach ดูผลประกอบการ 12 เดือนก็คือที่มันสิ้นสุดเอา 30 กันยาที่ผ่านมานี่นะฮะ
ครับ
EPS อยู่ที่บาท 44อ่ะและเซตีกลมๆแล้วกันสมมติบาท 50 เนี่ยเวลานักลงทุนจะมองภาพข้างหน้าเอา EPS บาท 50 ตรงนี้ไปคูณกับ PE ที่ใช้เปรียบเทียบได้ไหมครับอย่างของยันไทยอย่างของเพชรพอลประมาณสัก 40-50 เท่าทำได้ไหมครับ
ครับ อันนี้ต้องเรียนนะครับว่าเนื่องจากว่าธุรกิจของ iTel เนี่ยเป็น Pet Food 100% แน่นอนครับใน ส่วนที่เรากำหนดเนี่ยนะครับ PE ที่เรากำหนดกรอบ 30-32 เนี่ยนะครับเมื่อกี้ที่คุณบุรพาพูดถึงเนี่ยนะครับว่าที่ EPS ประมาณนี้เนี่ย PE ในอดีตนะครับต้องใช้เป็น historical ในอดีตจะอยู่ที่ประมาณสัก 20-21 เท่านะครับ
อืมครับ
ขณะเดียวกันเนี่ย คนที่เป็น OEM ระดับโลกอย่าง iTel เนี่ยอันนี้เราต้องบอกเราเป็น World Class Pet Food Manufacturer นะครับ
อืม
บริษัทเนี่ยเป็น1ใน10อันดับแรกของโลกเป็นอันดับ2เอเชีย คู่แข่งของเราเนี่ยนะครับที่จะใกล้เคียงก็คงเป็นต้องเป็นคู่แข่งที่เขาเป็นระดับโลกเช่นเดียวกันนะฮะไม่ว่าที่เราพูดถึงตัวเจนไต
อือฮึ
หรือตัวเพชรพาวก็ตามซึ่งอันนั้นเนี่ยเราก็เปิดเผยใน
อืมครับ
filing เช่นเดียวกันนะครับให้ใช้เป็นข้อมูลในการดูว่าข้อมูลในอดีตของเขาเนี่ยนะครับที่ผ่านมา
อือฮึ
3-4 เดือนย้อนหลังเนี่ย PE historical เขาเหมือนกันเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณสัก 40-50 เท่าอันนั้นเอาไว้เป็นตัวอ้างอิงนะครับ
อืม ครับ
ใช้ในแง่การดูว่า ในส่วนของต่างประเทศเนี่ยเขาเป็นยังไงที่เป็น OEM เท่าๆกันเหมือนกันนะครับ
อืม
ครับ
ฮะ
ก็โอเคพอจะเห็นภาพถ้าแบบนี้
ครับ
<laughs> ทีนี้จำนวนหุ้นหลัง IPO นิดเดียวครับประมาณ3,000 ล้านหุ้นถูกต้องไหมฮะ
ครับถูกครับหลัง IPO เนี่ยเราจะมีทุนจดทะเบียนเรียกใช้มาแล้ว
3,000ล้านหุ้น
3,000 ล้านบาทหรือแบ่งเป็นหุ้นสามัญ 3,000 ล้านหุ้นมูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ1 บาทนะครับ
อืมอืมอืมทีนี้ราคา
ฮะแล้วก็เรา
อ่าฮะโอเคถ้าบอกว่าราคาอยู่
ครับ
40 บาทสมมติ 40 บาทมันก็จะเป็น120,000 ล้านในแง่ของ Market Cap อันนี้
ครับ
เรามองไกลไปถึงการได้ใช้ Fast Track อะไรหรือเปล่าในการเข้า Set 50 สำหรับการเข้าซื้อขายในวันแรก
<coughs> คงไม่ได้มองขนาดนั้นนะครับเพราะว่า Fast Track จริงๆเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ของมันว่า
อ่า
อือฮึ
คนที่มี Market Cap อย่างน้อยประมาณสัก 1% ของ Market Cap ของตลาดซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ผมเข้าใจว่าน่าจะ20 ล้านล้านก็ต้องมี Market Cap 200,000 ล้านขึ้นไป
อ๋อ อืม
หรือเป็น20 อันดับแรกนะครับ
ครับ
ของSet 50 นะครับซึ่งนี้ถ้าเราไปดูเนี่ยผมคิดว่าไอ้เรื่อง Fast Track เนี่ย จริงๆเนี่ยเราไม่ได้ให้ความสำคัญว่ามันจะต้องเป็น Fast Track หรือไม่
อือฮึ
นะครับแต่ผมเชื่อในเรื่องความเติบโตอย่างยั่งยืน
อืม
นะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยถ้าเรามาดู Market Cap Size ณราคา
ครับ
IPO เนี่ยเราอยู่ที่ประมาณสักอย่างที่เห็นนะครับ 96,000 ล้านในกรอบบนเนี่ยนะฮะกรอบล่าง
อือฮึ
90,000 ล้านเนี่ยเราก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ย
ครับ
iTel เองก็คงมีโอกาสที่จะได้ พิจารณาเข้าเป็นหนึ่งใน
อือฮึ
Set 50 อยู่ใน Set 50 Index นะครับในอนาคตนะ
อืม
อืม
ครับซึ่งอันนั้นเนี่ยก็คงจะต้องเป็นไปตามกระบวนการเป็นไปตาม process นะครับของตลาดหลักทรัพย์ต่อไปนะครับ
อืมแหมแต่ก็น่าสนใจนะถ้าหากว่าวันแรกก็เปิดมาแล้วราคาแรงแล้วก็
อืม
เข้าได้แบบนี้เนี่ยภาพมันจะเปลี่ยนไปเยอะไหมฮะคุณสมภพ
โอ้มันเราคงไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นเลยคน
<laughs> สำหรับ
เดี๋ยวไปบอกคิดไปชี้นำแต่ผมคิดว่าจริงๆถ้าเกิดเราดูเราดูจากขนาดของคนที่จะ
ครับ
เข้าเกณฑ์
ครับ
ตัวของ Fast Track แล้วผมไม่คิดว่า iTel เราจะเข้าเกณฑ์นั้นนะครับ
อ
นะฮะ
อืมนะฮะเออ
ืมอ้าว
อย่างที่เรียนผมที่เราเดินทางเกณฑ์ปกติเราก็พอใจแล้วครับ
ครับ ครับ อืมอืมนะครับ
อืม อ้าวกราบขอบพระคุณนะครับคุณสมภพครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับนะครับ
คุณสมภพกีระสุนทรพงศ์นะครับจาก Financier Cyrus ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินเป็น Lead Underwriter แล้วก็เป็นผู้รับประกันการจัดจำหน่ายด้วย
อืม ใช่แล้วก็ที่สำคัญจุดที่น่าสนใจผมว่าไอ้ตรงเรื่องของ Fast Track เนี่ยนะฮะดูแล้วจาก
อืม
ผมดูจาก PE ที่เป็นบริษัทระดับโลกนะ
อืม
ระดับประมาณสัก50ประมาณ50ไปปลาย60เท่าเนี่ย
อืม
แม่น่าสนใจนะว่าเมื่อเทียบกับราคาของตัว IPO ของทาง iTel เนี่ยแหมถ้าเทียบ PE เท่าๆกันเนี่ยมีลุ้นนะ <laughs> มีลุ้นนะมีลุ้นนะ
แต่จริงๆผมก็ถามไปตามเรื่องตามราวแหละ ไม่คิดว่าพี่สุภชัยจะให้น้ำหนักความสำคัญ
อ๋อ
เอาอย่างนั้นเลยนะพี่
เออ
ถ้าบอกว่า 60 เท่า
ครับอืม
เอา EPS 12 เดือนย้อนหลัง
ครับอืม
ก็คือนับมาสิ้นสุดนะ30 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยตกอยู่บาท 44
อืมอืมอืม
บาท 44 คูณกับ 60 เท่า
ครับ
มันจะตกอยู่ที่เท่าไหร่
บาท44ฮะคูณ
80 กว่าบาท
ประมาณ86บาทเศษๆครับ
86 บาทเศษๆ คือถ้ามันได้ 86 จริงๆเนี่ย
อ่าฮะ
3,000 ล้านหุ้น
โอ้โห
นะฮะ Market Cap เนี่ยมัน 250,000 260,000 อันเนี้ยเข้าแน่นอน แต่ว่า
<laughs> ฮะ
แหมมันก็อย่างที่คุณสมภพบอกแหละ มันคงไม่ใช่วันแรกหรอก
เออ นะครับ
<laughs> ก็ถือว่าเป็นสีสัน
นะครับ